สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่องคูโบต้านะครับ วันนี้ก็ มาทำงานนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนานะครับ ก็ มา ทำงาน อะไรครับ นี่นะครับ มาเก็บ นี่ครับ เก็บตัวอย่างนะครับ นะครับไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ นี่นะครับ ช่องสาระนะครับ สาระล้วนๆครับ ไม่มีความรู้นะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ช่องสาระนะครับ มีแต่ความบันเทิงนะครับ โอ้ยหมดเก็บขา นี่นะครับ นี่แหละครับ อืม ก็ เป็นไปตามนี้นะครับรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัดหญ้าวันไหนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มัน ก็เป็นแบบ งานสบายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันหล่นแบบนี้แล้วก็เก็บมาใส่นะครับ มันใกล้ถึงฤดูกรีดแล้วนะครับ เราจะมาถ่ายตอนกรีดให้ดูนะครับ ถ้าว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ บ้านนอกครับ ธรรมดาแหละครับ อยู่บ้านนอก ก็มาทำงานแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์นะครับ ไม่ได้สบายนะครับ คลิปสาระครับ ก็มาทำกับทีมงานนะครับ นี่ครับทีมงาน นี่ครับ ทีมงาน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปสอบถามทีมงานดูนะครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ
นี่นะครับ อันนี้เป็นบายนะครับ เหนื่อยเหนื่อยไหมครับบาย
ไม่ครับ
รู้สึกยังไงครับทำไมเดินหนีกล้องแบบนี้เหรอครับ นี่แหละครับทีมงานเรา เล่นตลกให้ดูหน่อยครับเล่นตลกให้ดูหน่อย <laughs> นี่ครับ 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 เสือลายครับ ทำงานเร็วๆหน่อยครับท่าน นี่นะครับ นี่ต้องทำยังไงครับทำสองมือก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวนนี้ เก้าไร่นะครับเนี่ย เก้าไร่นะครับ นี่นะครับ บ้านนอกใช่ไหมครับ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมครับ ก็ละยากลำบากแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ บ๊ายบายครับ